อ่ะนะครับ BT ห้าสิบ นะครับผม อ่าลดอาการวิ่งสะดุด ควันดำ นะครับผม รถอืดรถอืดรอบท้ายๆนะครับผม นี่นะครับ สภาพหัวฉีดที่ถอดออกมานะผม โอเคเดี๋ยวเราดูแลให้ครับ
สามารถวิ่งหลบหนีการปิดล้อมไว้ได้คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับมันวิ่งเข้าไปซ่อนอยู่ในป่าช้าของสำนักสงฆ์ร่องหินลาด พื้นที่รอบ
บอสหัวฉีดบอสนะครับ เครื่องยนต์เดินสะดุดนะครับเครื่องยนต์เดินเดินสะดุด แล้วก็มีอาการ วูบวูบเป็นบางครั้งนะครับ เราทำการ test นะครับซ่อม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายมากนะครับ เราทำการวิเคราะห์แล้วนะครับเราจะเข้าเทสเครื่องตรงแล้วเราก็จะนำไปใส่เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ครับนะครับ ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับนะครับ เมื่อนี้ขอเว้าเล่าจังหน่อยนะครับนะครับ กระเสียดไปอีกหนึ่งปัญหาที่คาใจนะครับเสียดไปอีกหนึ่งปัญหาที่คาใจในรถ Mazda BT ห้าสิบ นะครับ รถคันนี้เดินทางมาไกลนะครับเดินทางมาโน่นโน่นโน่นเลยเลยสารคามขอนกลางขอนแก่นเลยทีเดียวนะครับนะครับ รถคันนี้มีอาการสะดุดในรอบอ่ามีอาการเครื่องยนต์สะดุดแล้วก็วูบในรอบความเร็วที่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนะครับสี่สิบถึงห้าสิบนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับมันก็จะสะดุดกึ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 ดเหมือนกับเหมือนกับมีหยังเด้าเด้านี่แหละครับนะครับท่านเจ้าของรถก็เลย มาทำการตรวจสอบนะครับมาทำการตรวจสอบเบื้องต้นเฮาก็ ทำการตรวจสอบหลายอย่างหลายมองหลายขั้นตอนนะครับนะครับเบื้องต้นเฮาก็เบื้องระยะการใช้งานมานะครับอยู่ไม่กิโลที่ประมาณสองแสนกว่าเกือบสามแสนนะครับ เฮาก็ต้องทำการล้างท่อลมไม่ดีนะครับแต่ระบบในในระบบหัวฉีดกับปกติอยู่นะครับการไหลกงไหลกลับปกติครับ แต่มีการผิดปกตินิดหน่อยนะครับมีการฉีดหน่อยเป็นบางหัวนะครับฉีดหลายเป็นบางหัวนะครับ นะครับกับระยะยกผิดปกติไปดังนั้นเราจึงทำการออกมาทำการ ล้างทำความสะอาดไหมนะครับบ่ได้เปลี่ยนอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับในรถยนต์ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับ กาเซ็ตเป็นเบิร์ดมองปัญหาที่คาใจนะครับท่านใดมีปัญหากับปรึกษาเราได้นะครับที่ร้านอูปอเจริญยนต์นะครับศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่นะครับตอนนี้เขาแตะคันเร่งอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาแตะคันเร่งอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ กับสีแลนขึ้นไปอยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วนะครับคันเขาแตะคันเร่งอยู่ประมาณ อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็สิขึ้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับนะครับในรถยนต์อ่าที่เขาทำการตรวจสอบด้วยฝีมือของเขาเองนะครับ เขา ต้องทำเองนะครับต้องทำเองทุกสิ่งอย่างทุกขั้นตอนนะครับนะครับจึงจะมีความมั่นใจทุกขั้นตอนนะครับจึงจะมีความมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาต้องลงมือเองนะครับบอกว่าแต่สิบระบบการทำงานหรืออย่างต่างๆก็แล้วแต่นะครับนะครับผมเป็นคนเว้าเสียงดังแน่จะหน่อยนะครับผมเป็นคนเว้าเสียงดังแน่จะหน่อยเพราะว่ามันเว้าเสียงดังแล้วมันมีความมั่นใจนะครับเหมือนกับลงมือทำเองกับมีความมั่นใจนะครับนะครับเนี่ยครับ นะครับโอเคนะครับเด้อฉีดตีไฟแดงแล้วนะครับท่านใดมีปัญหาปรึกษาเข้าได้นะครับที่ร้านอูปอเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่นะครับเด้อสวัสดีครับผม